เจ็ด สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกาย เมื่อดื่มน้ำเพียงพอ ร่างกายมนุษย์ประกอบด้วยน้ำประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำช่วยให้ทุกระบบในร่างกายทำงานได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ หากคุณดื่มน้ำไม่เพียงพอในแต่ละวัน คุณอาจเสี่ยงที่จะขาดน้ำ โดยสัญญาณเตือนของภาวะขาดน้ำได้แก่ อ่อนแรง ความดันโลหิตต่ำ เวียนศีรษะ สับสน หรือปัสสาวะเป็นสีเข้มซึ่งอาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาในอนาคต แล้วเราควรดื่มน้ำมากแค่ไหน ปริมาณน้ำที่แนะนำให้ดื่มต่อวันคือ แปด แก้ว ทุกคนดื่มน้ำถึงวันละ แปด แก้วกันไหมคะ ประโยชน์ของน้ำมีอะไรบ้าง มาดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ หนึ่ง ช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างการออกกำลังกายอย่างหนัก หรือมีความร้อนสูง อย่างนักกีฬาจะสูญเสียน้ำมากถึง หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ทางเหงื่อ ทำให้การควบคุมอุณหภูมิของร่างกายเปลี่ยนแปลงไป เหนื่อยล้าเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้การออกกำลังกายรู้สึกยากขึ้นมาก ทั้งทางร่างกายและจิตใจ แต่การดื่มน้ำจะช่วยลดปัญหาเหล่านี้ และช่วยให้คุณออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ สอง ส่งผลต่อระดับพลังงานและการทำงานของสมอง แม้จะเป็นภาวะขาดน้ำเล็กน้อยก็อาจจะทำให้สมองบกพร่องได้ นักวิจัยพบว่าการสูญเสียของเหลว หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังออกกำลังกายทำให้อารมณ์และสมาธิลดลง นอกจากนี้ยังทำให้ปวดหัวบ่อยขึ้น สาม ป้องกันและรักษาอาการปวดหัวได้ ภาวะขาดน้ำอาจทำให้เกิดอาการปวดศีรษะและไมเกรน การวิจัยพบว่าอาการปวดหัวเป็นหนึ่งในอาการที่พบบ่อยที่สุดของภาวะขาดน้ำ ตัวอย่างเช่น การศึกษาใน สามร้อยเก้าสิบสาม คน พบว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เข้าร่วมมีอาการปวดหัวเนื่องมาจากภาวะขาดน้ำ สี่ ช่วยบรรเทาอาการท้องผูก อาการท้องผูกคือการขับถ่ายยากและถ่ายอุจจาระลำบาก การดื่มน้ำน้อยอาจเป็นปัจจัยเสี่ยงต่ออาการท้องผูก จากการศึกษาพบว่าน้ำแร่ที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียมและโซเดียม ทำให้การทำงานของลำไส้ดีขึ้นกับผู้ที่มีอาการท้องผูก ห้า ช่วยรักษานิ่วในไต การดื่มน้ำที่มากขึ้นจะเพิ่มปริมาณของปัสสาวะที่ผ่านไต ซึ่งจะทำให้ความเข้มข้นของแร่ธาตุเจือจางลง ช่วยป้องกันการก่อตัวของนิ่วในขั้นต้น หก ช่วยป้องกันอาการเมาค้าง แอลกอฮอล์เป็นยาขับปัสสาวะ ทำให้คุณสูญเสียน้ำมากกว่าที่รับประทานเข้าไปซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะร่างกายขาดน้ำ แม้ว่าภาวะขาดน้ำไม่ใช่สาเหตุหลักของอาการเมาค้าง แต่ก็อาจทำให้อาการต่างๆ เช่น กระหายน้ำ เหนื่อยล้า ปวดศีรษะ และปากแห้งได้ วิธีการที่ดีในการลดอาการเมาค้าง คือการดื่มน้ำหนึ่งแก้วระหว่างเครื่องดื่ม และดื่มน้ำแก้วใหญ่อย่างน้อยหนึ่งแก้วก่อนเข้านอน เจ็ด ช่วยลดน้ำหนักได้ การดื่มน้ำปริมาณมากช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ เนื่องจากน้ำสามารถเพิ่มความอิ่มและอัตราการเผาผลาญ การดื่มน้ำครึ่งชั่วโมงก่อนอาหารจะได้ผลดีที่สุด น้ำจะช่วยทำให้คุณรู้สึกอิ่มมากขึ้น เพื่อให้คุณกินแคลอรี่น้อยลง แม้แต่การขาดน้ำเล็กน้อยก็สามารถส่งผลกระทบต่อจิตใจและร่างกายได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายขาดน้ำ ให้ค่อยๆดื่มน้ำตลอดทั้งวัน วิธีง่ายๆคือดื่มเครื่องดื่มในแต่ละมื้ออาหาร และควรเป็นน้ำเปล่า เพราะเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลอาจทำให้น้ำหนักเพิ่ม และอักเสบ ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ เช่นโรคเบาหวานได้ รู้ความสำคัญของการดื่มน้ำแบบนี้แล้ว อย่าลืมเอาไปปรับใช้กันนะคะ แล้วเราจะสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพจ Healthy Mission แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ